เป็น รอบ8ทีมสุดท้ายของรุ่น 16 ปีชายคู่สุดท้าย เราจะทราบผลในอีกไม่กี่นาทีข้างหน้าว่า รอบรองชนะเลิศนั้นจะมีใครบ้าง เป็นคู่สุดท้ายครับ
เริ่มเข้มข้นเข้าไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้
เฉลิมพระเกียรติเตะเริ่มเกมลึกเข้าไปในแดนของ อ่าวลึก ยังเล่นต่อครับผู้ตัดสินให้สัญญาณเป็นน็อกแบ็ก แล้วทำลูกหล่นไปหน้า เสียการครอบครองให้ร้อยเอ็ดพาลูกเข้าไปวางครับโอ้โหเป็นคะแนนเลย ขึ้นนำจากความผิดพลาดของอ่าวลึก 5-0 ครับเฉลิมพระเกียรติร้อยเอ็ดขึ้นนำไปแล้ว แล้วเปลี่ยน แต่เปลี่ยนประตูไม่เข้านะครับเริ่มเกมใหม่ ลูกอยู่ที่อ่าวลึกประชาสรรค์ โอ้โหโดนแท็กเกิลดีครับลูกนี้ แล้วได้ครอบครองบอลต่อ เปิดออกไปริมเส้นครับร้อยเอ็ด แล้วเปลี่ยนการครอบครองใหม่ครั้งลูกกลับไปอยู่ในมือของอ่าวลึก แล้วพาบอลวิ่งเข้าไปในแดน ของร้อยเอ็ดแล้วครับ ทะลุไม่ทะลุแหมโดนจับล้มลงจังหวะสุดท้าย เปิดบอลออกไปอีกครับ แล้วทะลุเข้าไปถึงเขตประตูของร้อยเอ็ด ยังไม่กดนะครับกดแล้วครับเป็นทรายของอ่าวลึกประชาสรรค์จากจังหวัดกระบี่ ครับทั้งสองทีมเป็นแชมป์ในส่วนภูมิภาค ทีมหนึ่งคืออ่าวลึกประชาสรรค์นั้นมาเป็นแชมป์จากภูมิภาคภาคใต้และร้อยเอ็ดนั้นเป็นแชมป์จากภูมิภาคอีสาน แล้วเตะเปลี่ยนเข้าประตูไปขึ้นนำเป็น7-5ครับ แชมป์ชนแชมป์ครับสองทีมนี้ ลึกเตะเริ่มเกม ไปให้ร้อยเอ็ดครอบครองบอลครับ แล้วได้เปรียบการเล่นครับ เนื่องจากผู้เล่นอ่าวลึกนั้นเข้าร่วมรับจากด้านข้าง ผู้ตัดสินปล่อยให้เล่นต่อครับ ยังได้เปรียบอยู่เป็นออฟไซด์แทน ตอนนี้บอลอยู่ในแดนของอ่าวลึกแล้วครับแล้วโอ้โหทะลุดื้อๆเลย
สวยมากครับลูกนี้
วิ่งทะลุตามช่องครับที่7คน กลับมาขึ้นนำอีกครั้งหนึ่งเป็น 10-7 เฉลิมพระเกียรติร้อยเอ็ดเอาลูกไปวางควาย รอการเตะเปลี่ยนทำคะแนนเพิ่มอีก2คะแนน เตะเปลี่ยนเพิ่มได้อีก2คะแนนนำเป็น 12-7 ผัดกัน นำผัดกันตามครับระหว่างคู่นี้อ่าวลึกประชาสรรค์ตอนนี้ตามนะครับ จากสักครู่ขึ้นนำ7-5 ตอนนี้เป็น 7-12 เตะเริ่มขึ้นมา อ่าวลึกครอบครองบอลครับ แล้วโดนอุ้มออกไปข้างสนามเลย ร้อยเอ็ดได้ทุ่มครับ
คู่ต่อไปเป็นการพบกันระหว่างโรงเรียนราชบริการนุเคราะห์และภปรราชวิทยาลัยทีม 2 ครับ ขอให้ทั้งสองทีม
ในประเภทโรงเรียนชายนะครับ
ในประเภทโรงเรียนชายครับ ขอให้สองทีมเข้ามารายงานตัวได้เลยครับ ขอบคุณมากครับ
ร้อยเอ็ดยังครอบครองบอลอยู่ แม่น่าเสียดายครับลูกนี้จ่ายไปข้างหน้าเป็น forward pass นิดเดียวตัวเหลือแล้วด้วย โอ้โหแล้วทะลุไปแล้วครับเอาลึก วิ่งไปริมเส้นครับ ร้อยเอ็ดก็บีบไม่ให้เข้ากลางนะครับเดี๋ยวจะเสียคะแนนตรงกลางประตูจะทำให้เตะเปลี่ยนประตูนั้นง่ายขึ้นตอนนี้ตีเสมอแล้วครับอ่าวลึกประชาสรรค์คู่นี้ยังไม่รู้เลยว่าใครจะผ่านเข้ารอบนะครับ
เวลาเหลือประมาณ 3 นาทีครับ สูสีกันมากครับคู่นี้
ตอนนี้เสมอกันอยู่ที่ 12 จุดต่อ 12 อ่าวลึกจะเตะเปลี่ยนทำเพิ่มอีก2คะแนนได้หรือไม่ ไม่ถึงครับ ก็เสมอกันไป 12-12 ครับยังเวลายังมีอยู่ครับ อ่าวลึกเตะเริ่ม เข้าไปในแดน ร้อยเอ็ดครับ แล้ว ทำลูกโหม่งไปข้างหน้าโอ้โหน่าเสียดายครับตอนนี้เป็นสกรรมของอ่าวลึกแล้วครับแต่มีผู้เล่นบาดเจ็บ กรรมการหยุดเวลา
ขณะนี้อยู่ในช่วง การปฐมพยาบาลนะครับในสนามนะครับ
เริ่มเกมต่อ เอาลึก สกรัมครับ บอลออกมาแล้ว แล้วโอ้โหตัวนี้เร็วนะครับมีความเร็วถึงไม่ถึงไม่ยังไม่ถึงครับ ต้องเช็คอีกทีครับว่าลูกนี้การเป็นการวางไทยสมบูรณ์หรือเป็น double movement ก็คือเคลื่อนที่ต่อเนื่องครับจังหวะที่ล้มลงไปแล้วยังไม่ได้ปล่อยบอลหรือเปล่าต้องให้กรรมการหรือผู้ตัดสินนั้นเช็คกับ TMO หรือผู้ช่วยผู้ตัดสินครับ ไม่ได้ครับเป็น double movement ครับก็คือล้มถูก tackle ล้มลงไปแล้วแล้วไม่ปล่อยบอลนะครับเป็นลูกโทษของเฉลิมพระเกียรติ101ลูกนี้ไม่ได้ try ครับ ก็เป็นลูกออกครับแล้วยังต้องเล่นต่อนะครับถึงเวลาในสนามจะหมดลงแล้วแต่ว่า ลูกนั้นออกไปก่อน
ถือว่าเป็นการเล่นเพลย์สุดท้ายนะครับผม
ลึกนั้นได้ครอบครองมาแล้วเปิดบอลออกมาโอ้โห ทะลุไปตรงกลางเลยแล้วก็พุ่งเข้ามาครับ
โอ้โห
ชนะในช่วงต่อเวลาครับ
ตื่นเต้นมากครับลูกนี้ทำกันเองตอน
วินาทีสุดท้าย เป็นเพลย์สุดท้ายทีมงานกำลังคิดว่าต่อเวลาไม่5 นาทีแล้วเชียว
แล้วเป็นการตัดสินผู้ที่เข้ารอบด้วย
ครับผมก็ขอแสดงความยินดีกับ อ่าวลึกประชาสรรค์นะครับจากกระบี่ครับผม
เข้าสู่รอบรองชนะเลิศของเยาวชนชายอายุไม่เกิน 16 ปี
ครับ และเพื่อเป็นการเสียเวลาครับ